สวัสดีสวีดัสครับผม มื้อนี้สิย่างถอยหลังกลับนะครับ
โอ้ ไม่ทันแล้วครับผม กลืนแล้วครับ มันเป็นมุกเหมือนเดิมครับผม
แสงมาทางนี้
ขอโทษเสียมารยาทนะครับผม
ถ่ายรูปมาแล้วมันรูปหล่อ
มื้อนี้สิพามาเยี่ยมมายามหนูครับ ใส่ไว้ตั้งมื้อวานมื้อก่อนพุ่นละ
ถอยหลังเมียเฮีย
บ่ถืกกะสิบ่กู้
ไอ้กลางไกลเลยล่ะผู้สาวส่ำน้อย
เนี่ยครับ คอแคกพะนะ
โอเคครับผม ฮอดรถ
โอ้ สงสัยเป็นเสียงเขียดจิกครับผม เขียดจิก โอ้ย จะเหมือนตกสาเด้อพี่น้องครับ ตกสาครับผม ไอ้แข่งหมาได้แล้ว ห่างงานนะครับ โทรศัพท์ยังมีเครื่องเดียวอยู่
โอเคครับ ยังมื้อแลงเดี๋ยวผมมา
เข้าใจครับ ช่วงนี้ขาดสภาพคล่องครับผม
ผมสิไปทำความสะอาดพระประธาน
ลุยครับผม เนาะ ถือ
มื้อแลงมื้อแลงจะสิมา
หลังที่สองครับผม ยาง
ผมสิมาเป็นประจำ คือผมมาหลายเทื่อมาทำความสะอาดด้วยเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิไป
มันสิน่าสิถืกผมได้ มันบ่ถืกที่จังได๋เนาะ
โอเคครับผม สวัสดี
ไปที่เก่าแล้วครับเนาะ ครับผม เอาจะมันถืกพุ่นเนาะ ผู้สาวส่ำน้อย โอ้ เป็นซอรอมาเลยครับ โอ้ มีเสียงจิตเป็นตกใจ นั่นๆ ครับ มื่นซะล่ะ อย่ามื่นครับ มื่นจบเกมนะครับผม นี่ครับ ร่องรอยการย่างของเขา โอ้ เนาะ มันเห็นย่างแถวนี้ครับ มันบ่ถืกผมได้สิจังได๋เนาะ กันจะประเภทจะสิถืกดึกแปะตายไปแล้วก็มันบ่ถืกก็สิเฮ็ดจังได๋เนาะ เดี๋ยวผมหาหม่องใส่ไหม มันนี่ นี่ครับ มันย่างมันนี่แหละ นี่พิกัด นี่ครับ มันย่างมันนี่ครับ นี่ คือใส่หม่องนี้บ่หือ อ้าว เดี๋ยวผมสิกู้จะขันมาใส่นี่ไหมนะครับเนาะ แต่ผมขอยามก่อน ทุกคน มันบ่ถืกดอกคิดว่า บ่ถืกนะ ก็สิยามงาคือเก่าเลยนะครับผม ใจมันรักครับผม โอ้ ตกซะเนาะ ตกซะเนาะ เด้อ นี่ครับ โอ้ มันย่างเลยนี่ มันสิย่างต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปแถวนี้ครับ นี่ละแวกนี่นะ เห็นบ่ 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 ผู้สาวส่ำน้อย นะครับผม มีแต่ฮอยเนาะ โอ้ บ่ถืกครับผม บ่ถืก เดี๋ยวผมสิเอาสิเนาะ ผมสิใส่ใบไม้ นี่หลังนี้ก็บ่ถืกครับผม เดี๋ยวผมสิหาหม่องใส่ใหม่ แต่ผมขอยามจักหน่อยก่อน ตกสาซะเนาะกู โอ้ นี่ครับผม ประมาณนี้แหละ มันย่างมันนี่ตัวนี้ โอ้ย ครับ ฮอดออกป่องนี่ นี่ นี่ โอ้ เนาะ บ่ถืกเฮ็ดจังได๋เนาะ บ่ถืกก็สิบ่ถืกตัวแล้วครับเนาะ อ่ะ ไป ผมพาย่างต่อไป ผมสิหาหม่องใส่ใหม่ ผมสิกู้หม่องใส่ใหม่ ใส่ฝั่งนี้ครับนี่ เพราะว่าหนูมันซี่ๆ ย่างๆ อยู่ไหม นี่ครับ ไปคือเก่านะครับเนาะ แต่มื้อนี้บ่ได้ใส่กับเหล็กครับ มื้อนี้ลืมเอามาครับผม โอ้ บ่ถืก มื้อนี้ก็สิบ่ถืกได้ครับ เบิดแล้วล่ะหม่องใส่ <laughs> จังใดก็ขอให้ได้มาครับเนาะ พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม ตะเว็นมันขึ้นจ่อยพุ่น ธรรมดาสิย่างมาประมาณนี้แดงจึ้งครึ่งแล้วครับ ตะเว็นครับผม มื้อนี้ยังบ่แดงจ่อย แต่ยังบ่ขึ้นครับผม โอ้ มื่นตกซะเนาะ นี่แหละครับ ฮอยผมได้บอกแล้วบอกอีกครับ นี่ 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 อยากอ้างนะครับ ฮอยผมใส่มันถืกมันอยู่นี่ครับ มุนอาญะ ครับ มื้อนี้ก็สิ ผมว่าบ่ถืกดอกคิดว่าเนาะ เออ นี่ครับ ผู้ใดลองรายการลักข่าครับผม หนูกินบ่หนู โอ้ หนูกินครับผม นี่ นี่ โอ้ย หนูก็กินข่า มันเฮ็ดป่นบ่ครับ จังกินข่านี่ นี่ครับผม โอ้ย หนูกินข่าครับผม <laughs> ว่ามันแต่คนกินนะ หนูกินข่ากันครับผม มันลักกินป่นบ่ หนูนี่ <laughs> โอ้ ดีว่าก่อนเนาะ นี่ครับผม มันกินข่าครับผม เดี๋ยวผมสิไปใส่กู้ไปใส่บักนี้ดีกว่า เอ้โดเอ้ย หนูกินข่าครับผม มันกินป่นเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ครับผม ผมพายางไป แม่งคือมันหนูคือคนเลยครับนี่ หนูคือคนนี่ มันแม่นอยู่บ่แล้วนี่ คนไหม คนก็บ่ได้ว่าครับเนาะ ปลูกไว้ก็กิน กินบ่ได้ว่าครับ ว่าจะเอาไปขาย <laughs> กินโลด กินโลดครับนี่ สิเป็นฮอยคนแหละครับ คนหลายคนล่ะนี่ บ่ได้ว่าครับ เอาโลด เอาโลด แบ่งๆ กันกินนะครับเนาะ บ่ว่ากัน บ่ว่ากัน นี่ครับผม อันนี้อีแม่ลาวปลูกไว้นะครับ ปลูกตั้งสมัยเวียดนามเป็นกำนันพุ้นละ ผมก็เอาบ่นี่แหละครับไปขาย นี่ครับ กินโลด กินโลด บ่ว่ากัน บ่ว่ากันครับ บ่ว่ากัน บ่ได้ไปขี้ถี่ คนขี้ถี่ไปนะครับ เอาไปเลย ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน เอ๊ะ หม่องนี้ครับ มื้อนั้นผมเอาอยู่นี่ครับ ไปขายได้ เพิ่นสั่งมา 40 บาทนะครับเนาะ เอาทุกอย่างที่ขวางหน้าครับผม <laughs> บ่เอาอย่างเดียวแต่ซองผ้าป่าครับผม บ่อยากได้หิครับ หิ หิ <laughs> ครับผมว่าผมใส่ดีหลังนึงนะครับนี่ นี่ครับผม ช่วงนี้ขาดสภาพคล่องเลยหิซองผ้าป่าครับผม ต้องเข้าใจสักหน่อยนะหลวงพี่นะ มันบ่มีบ่ครับ ซองผ้าป่าบ่มีเนาะครับ หน้านี้เนาะ ผมว่าผมใส่นี่นะหลังหนึ่ง คือเห็นแต่ฮอยมูนๆ เนี่ย มันแม่นอยู่บ่ นี่ไดบ่ บ่เห็นครับ บ่เห็นดอก บ่เห็น ก็สิบ่ถืกดอกดี บ่เป็นหยังครับ ไม่ถืกไม่เป็นไรครับ ไปต่อครับผม ไม่ถืกไปนะ โอ้ย เอ็ดตะมุงหยาดเบี้ยวเนาะ นี่ครับ เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อย คือว่านะครับเนาะ ผมว่าผมใส่น้ำมันนี่บ่แม่นบ่ มันจังใดกันนี่ฮะ ผมว่าบ่ถืกคือเก่าล่ะตอนนี้ ถืกยากถืกซาปานนี้ไฟต่ำเลยบ่ครับพี่น้อง ไม่ที่มันสิเป็นหยังนะผมแม่ แม่นบ่ <coughs> อันนี้ก็บ่ถืกครับ โอ้ยเนาะ ตัวสิกู้อยู่ครับ ใส่ฟังพุ่น จังมันสิส่งสิแล่นๆ อยู่นะ โอ้ บ่ถืกอีหลีเด้อนี่ โอ้ย สองหม่องบ่ถืกจักเทื่อครับ โอ้ย ตาย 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 น้ำตาจะไหลเหมือนเดิมครับผม ไม่ถูกครับ ไม่ถูก ผมสิกู้เบิ่ง กู้ซะ ผมดึงได้ครับบาดนี้ โอ้ย นี่ขาดก็บ่ขาด เปิดอาลาดขาดจ้อย นี่ผมก็สิมานี่ เอ้ย มันคนใส่บ่เนาะ ดูสิ โอ้ย บ่ถืกคือเก่าครับ เย็ดเป็ดครับ ไม่โดนครับ ไม่ถืก ไม่ถืก กู้คือเก่าครับ ผมว่าผมถือมาหลายหลังอยู่ เหลือส่ำนี้เนาะ บาทเท่านี้ ก็ซ่างมันครับ เหลือเท่าใดก็ซ่างมัน เดี๋ยวกู้เหมือนเดิมครับ ไม่ถืกครับ ไม่ถืก ผมสิพาย่างไปฝั่งพุ้นเด้อครับบัดนี้ มันคือบ่ถืก ผมแปลกใจจริงเนาะครับผม นี่ล่ะ เขาว่าแปลกใจจริงเนาะ เนาะ บางอย่างก็ผมอารมณ์ดีครับผม ไม่จะไปเครียดมาก คิดอะไรมากมาย เครียดมากเยี่ยวเหนียวครับผม มีฮอยออกอยู่ป่ะ เห็นป่ะวะ ครับผม เสียงนกครับ โอ้ นกเอี้ยงครับผม นกเอี้ยงโมง นกเอี้ยงแดงครับผม บางอย่างคือเก่าแหละครับ เขาเมาม่วนนะครับ บ่ได้เมาเมื่อย บ่ได้เมาม่วน เมาเมื่อยคักๆ เลยนี่ บ่ถืกจักเทื่อนี่ ไม่เป็นไรครับผม ขอให้ได้มาครับผม บัดนี้ผมสิตั้งกล้อง ผมสิถ่ายทำเด้อครับ บัดนี้ผมสิไปห่างเด้อบาดนี้ ถืกบ่ถืกขอได้ถ่ายเนาะ ผู้สาวส่ำน้อย นี่ครับผม ดึงแล้วครับ ดึงแล้ว นี่ครับผม ผมว่าหลายกว่านี้เด้ มันคือเหลือส่ำนี้บุ ไปครับ ย่างคือเก่านั่นล่ะ ใส่เล่นๆ หัวๆ ไปครับ อย่าไปคิดหยังมากมาย ตั้งความหวังกับมันหลายหลาย มันบ่ถืกมันเสียใจครับผม แม่นว่าล่ะ <laughs> มีแต่แนวเว้าเนาะ คำเว้าคำจาสรรหามาแต่ไสเนาะครับผมนี่เนาะ เดี๋ยวแค่ผมว่ามันเขานี่ก็มีเด้ มัน เขาว่าคนเขาเสียวคือเต้าหัว เขาก็บ่บักงา แม่เขาก็เอาเต้าหัวแล้วเนาะครับ ถืกแล้ว เอาโลด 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 มันของใจนะครับ เลยถามแล้ววนๆ บ่เบิ่งมาสิดอก เอาบ่ได้ว่าครับเนาะ เอาไปโลด แบ่งกันกินไม่ว่ากันครับผม นี่ครับผม ย่างคือเก่าแล้วครับ ย่าง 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 ผมสิห่างหม่องนี้ครับ ไปลงห่างดีๆ กันนะเนาะ โอเคครับ ผมนี่บ่ถืกดอก ผมสิขอจบคลิปนี้นะครับ ผมสิห่างใหม่ได้บัดนี้ โอเคนะครับผม สวัสดี สวีดัส สวัสดีผีจับหัวครับผม เหมือนเดิม <laughs> โอ้ย ผู้สาวส่ำน้อยครับผม ก็ย้อนว่ามันบ่ได้แก้โรคนี้ มันก็เลยแย่เนาะ ผู้สาวส่ำน้อย แม่นบ่เจ้าว่า อย่างนี้มันต้องแก้ครับผม แก้อย่างเดียวครับผม แก้เหล้า แก้ของ แก้หยังก็ว่ากันไปนะครับผม แก้ผ้าแฮ่งดี โอ้ย น้ำตาจะไหลครับ อย่างนี้มันต้องแก้ จังกี้มันต้องแก้ของครับผม